สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุณัฎฐา เกี้ยงสงนะคะ เป็นนักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่ 4 ค่ะ <coughs> ค่ะวันนี้นะคะจะมาพูดถึงการพยาบาลเด็กที่มีปัญหาการติดเชื้อนะคะ ก็หนึ่งนะคะเด็กที่มีปัญหาการติดเชื้อก็จะเป็นโรคหัดนะคะ ก็ในโรคหัดนะคะจะพบมากในเด็กอายุช่วง 8 เดือนถึง 5 ปีนะคะ ก็สาเหตุก็มาจากการติดเชื้อ โมบิลิไวรัสนะคะ ก็เป็นเชื้อที่อยู่ในจมูกแล้วก็ลำคอของผู้ป่วยนะคะ ก็จะมีการแพร่เชื้อโดยการผ่านการสัมผัสน้ำมูก น้ำลาย หรือว่าเสมหะนะคะ ค่ะในส่วนของระยะการติดต่อของโรคนะคะ โดยเริ่มตั้งแต่ช่วง 4 วันก่อนผื่นขึ้นนะคะ จนกระทั่ง ผื่นขึ้นไปแล้ว 4 วันนะคะ ค่ะในส่วนของอาการแล้วก็อาการแสดงนะคะ ในส่วนของระยะก่อนผื่นขึ้นนะคะ ก็จะมีไข้ 3-4 วันนะคะ แล้วก็จะมีน้ำมูก ไอ หน้าแดง แล้วก็มีเยื่อบุตาอักเสบนะคะ หรือว่า กลัวแสง หรือว่าตรวจพบแบบมีตุ่มขาว ขอบตาหรือว่า Koplik spot นะคะ ค่ะในส่วนของระยะหกผื่นนะคะ ในระยะหกผื่นนะคะ ประมาณ 4-5 วันนะคะ ก็จะมีเม็ดเป็นสีแดงๆ ขึ้นอยู่ร่วมกันเป็นแบบกลุ่มบริเวณหลังใบหู แล้วก็บริเวณไรผม หน้าผาก ต้นคอ แล้วก็อาจจะมีการ ลามไปบริเวณหน้า แล้วก็คอลำตัวแขนขาของคนไข้ได้นะคะ ค่ะในส่วนของระยะฟื้นตัวนะคะ เมื่อผื่นขึ้นเต็มที่แล้วนะคะ ก็จะมีไข้ก็จะลดลงภายใน 1-2 วัน ผื่นก็จะแดงสีคล้ำหรือว่าสีน้ำตาลนะคะ หรือว่าที่เรียกว่า hyperpigmentation นะคะ หรือว่าแล้วก็จะค่อยๆแบบจางลงภายใน 1 อาทิตย์ค่ะ ค่ะในการตรวจวินิจฉัยนะคะ ก็จากอาการที่ตรวจพบนะคะ ลักษณะของผื่นแล้วก็ Koplik spot ค่ะ ค่ะในส่วนของภาวะแทรกซ้อนของโรคนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะพบในเด็กอายุน้อยกว่า 5 ปี เช่น ปอดอักเสบ สมองอักเสบ หรือว่าช่องหูอักเสบ หรือว่าอาจจะมีการอุจจาระ ร่วงด้วยนะคะ ข้อในส่วนของการรักษานะคะ ก็จะดูแลประคับประคอง ค่ะก็ในส่วนของการป้องกันก็จะฉีดวัคซีน MMR ให้นะคะ วัคซีน MMR ค่ะ เพื่อป้องกันเมื่ออายุ 9-12 12 เดือน 9-12 เดือน ข้อในส่วนของการแพร่เชื้อนะคะ ในส่วนของการแพร่เชื้อของโรคนี้นะคะ ก็จะแพร่ผ่านการหายใจ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของการดูแลนะคะ ก็ดูแลเช็ดตัวลดไข้ป้องกันชักจากไข้สูงนะคะ แล้วก็แนะนำให้ดื่มน้ำมากๆค่ะ แล้วก็ในคนไข้ที่เป็นโรคหัดนะคะ ห้ามให้ยาที่เกี่ยวกับแอสไพรินนะคะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวกับหัดเยอรมันนะคะ หัดเยอรมันนะคะ มีการหกผื่นคล้ายหัด แต่มีอาการรุนแรงน้อยกว่า มักจะพบในเด็กโต หรือว่าหญิงตั้งครรภ์ที่เป็นโรคนี้ในระยะประมาณ 3 ถึง 4 เดือนแรก ก็เชื้อไวรัสจะผ่านไปยังทารกในครรภ์ได้ค่ะ ทำให้แบบถ้าเชื้อผ่านเข้าไปในทารกในครรภ์นะคะ ก็เด็กก็อาจจะเกิดพิการทางหู ตา หัวใจ และสมองได้นะคะ ทารกก็จะมีการติดเชื้อตั้งแต่อยู่ในครรภ์หรือว่าเรียกว่าโรคหัดเยอรมันตั้งแต่กำเนิดค่ะ ค่ะในส่วนของสาเหตุนะคะ ก็จะเกิดจากเชื้อรูเบลลาไวรัสนะคะ เชื้อก็จะอยู่ในจมูก ลำคอ และในเลือดของคนไข้นะคะ ก็สามารถแพร่กระจายเชื้อไปทางเสมหะ น้ำลาย เลือด อุจจาระ และก็ปัสสาวะของคนไข้ได้นะคะ ค่ะในส่วนของอาการแล้วก็อาการแสดงนะคะ ก็เหมือนว่าได้รับเชื้อแล้ว 2-3 สัปดาห์นะคะ อาการนำก็จะแบบมีไข้ มีผื่นขึ้น แล้วก็ต่อมน้ำเหลืองโตบริเวณหลังหูนะคะ หรือว่าบริเวณท้ายทอย แล้วก็คอค่ะ แล้วก็มีอาการผื่นขึ้นบริเวณหน้าก่อนที่กระจายไปบริเวณแบบบริเวณคอ แล้วก็ลำตัวหรือว่าแขนของคนไข้นะคะในส่วนของภาวะแทรกซ้อนนะคะ ภาวะแทรกซ้อนในเด็กเล็กก็จะพบได้น้อย แล้วก็แต่ในเด็กโตแล้วก็เด็กผู้ใหญ่อาจจะพบได้มากนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกอาจจะเป็นเกี่ยวกับพวกข้ออักเสบหรือว่าสมองอักเสบ แล้วก็มีจ้ำเลือดพบพร้อมกับผื่นขึ้นก็ได้ค่ะ แล้วก็มักพบร่วมกับภาวะเกล็ดเลือดต่ำ แล้วก็ในส่วนของการรักษานะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการรักษาประคับประคองตามอาการนะคะ ก็ในส่วนของการป้องกันก็ป้องกันด้วยวัคซีน MMR นะคะ แล้วก็แยกผู้ป่วย 7 วันก่อนและหลังผื่นขึ้นนะคะ ค่ะในส่วนของโรคสุกใสนะคะ สุกใส chicken pox ข้อสาเหตุนะคะก็จะมาจากการติดเชื้อวาริเซลลาไวรัสนะคะก็สามารถติดต่อไปยังผู้อื่นได้นะคะ โดยการสัมผัสโดยตรงจากคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่งได้ค่ะ แล้วก็โดยการแพร่กระจายของละอองของน้ำมูกหรือว่าเสมหะ จากจมูกแล้วก็ลำคอในอากาศ หรือว่าได้รับเชื้อทางอ้อมนะคะ เช่นการสัมผัสกับหนองหรือว่าเลือดจากตุ่มหนองของผู้ป่วย ส่วนสะเก็ดของแผลนะคะไม่ทำให้เกิดการติดเชื้อของโรคนี้นะคะ ค่ะในส่วนของอาการนะคะ ในส่วนของอาการก็จะมีไข้ต่ำๆ เบื่ออาหาร ปวดศีรษะ แล้วก็คลื่นไส้อาเจียนนะคะ แล้วก็โดยเริ่มจากเป็นผื่นแดงๆ ผื่นแดงๆ แล้วก็จะมีอาการคัน พอมีอาการคันมาเสร็จก็จะมีอาการเป็นตุ่มแดงๆ พอตุ่มแดงๆก็เป็นตุ่มน้ำ ตุ่มน้ำเสร็จก็จะเป็นตุ่มหนอง ตุ่มหนองเสร็จก็จะตกสะเก็ด แล้วก็ภาวะแทรกซ้อนนะคะ ในส่วนของภาวะแทรกซ้อนอาจจะพบต่อมน้ำเหลืองอักเสบและฝีใต้ผิวหนังได้ค่ะ ในส่วนของการรักษาก็รักษาตามอาการเหมือนกันนะคะ เช่น มีไข้ก็ให้ยาลดไข้ บรรเทาปวด แล้วก็ให้ยายับยั้งการเพิ่มของไวรัสนะคะ ก็จะเป็นอะไซโคลเวียร์ค่ะ ในส่วนของการป้องกันก็จะไม่แนะนำให้วัคซีนชนิดนี้ในเด็กเล็ก เพราะว่าเด็กเล็กที่เป็นแล้วสามารถหายได้เอง เพราะว่ามีภูมิคุ้มกันอยู่แล้วค่ะ ไม่สามารถกลับมาเป็นอีก ก็จะเป็นต้องแยกผู้ป่วยจนกว่าจะตกสะเก็ดหมดนะคะของโรคสุกใสค่ะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของวัณโรคนะคะ <coughs> ในส่วนของวัณโรคเนี่ยจะเกิดจากเชื้อแบคทีเรียทำให้เกิดการอักเสบของปอด แล้วก็อาจพบจากการติดเชื้อที่อวัยวะอื่น ๆ ได้ด้วยนะคะ เช่นต่อมน้ำเหลือง เยื่อหุ้มสมอง หรือว่ากระดูกแล้วก็ข้อนะคะ สาเหตุแล้วนะ สาเหตุนะคะก็มาจากเชื้อไมโอแบคทีเรียมทูเบอร์คูโลซิสนะคะ ก็เชื้ออยู่ในปอดของผู้ป่วยนะคะ แล้วก็จะมีการแพร่กระจายมากับเสมหะนะคะ ทั้งขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่ เมื่อผู้ป่วยไอหรือว่าจามเชื้อก็จะสามารถแพร่กระจายได้ค่ะ ค่ะในส่วนของอาการของวัณโรคนะคะก็จะแบ่งเป็นถ้าเป็นวัณโรคปอดก็จะมีไข้ต่ำๆ อ่อนเพลีย เบื่ออาหาร น้ำหนักลด ไอเรื้อรัง หรือว่าอาจจะมีมูกเลือด แล้วก็จะแบบเจ็บหน้าอกได้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นวัณโรคต่อมน้ำเหลืองนะคะ ก็จะมีไข้ แล้วก็ต่อมน้ำเหลืองบริเวณรักแร้ คอ ขาหนีบโตนะคะ อาจจะมีหนองไหลด้วยนะคะ ถ้ากรณีว่าติดเชื้อวัณโรคที่เยื่อหุ้มสมองนะคะ ก็จะมีไข้ปวดศีรษะ อาเจียน แล้วก็มีความดันในกะโหลกศีรษะสูงได้ด้วยนะคะ ก็จะมีซึม หมดสติอาจจะชักได้ค่ะ ข้อภาวะแทรกซ้อนของวัณโรคนะคะ ก็จะทำให้เกิดเยื่อหุ้มสมองอักเสบ แล้วก็ฝีในปอดได้ด้วยนะคะ ค่ะในส่วนของการรักษานะคะ ในส่วนของการรักษาระยะแรกนะคะ อาจจะให้ยา 3 ชนิด เพื่อให้มีการทำลายของเชื้ออย่างรวดเร็วจนไม่สามารถแพร่เชื้อได้ จากนั้นนะคะก็จะให้แบบต่อเนื่องนะคะ เพื่อทำลายเชื้อที่เหลืออยู่และลดการดื้อยา โดยให้อย่างน้อย 2 ชนิด นาน 6 เดือน ต้องพักผ่อนให้เพียงพอและให้ได้รับอาหารที่แบบโปรตีนสูง ก็ในส่วนของการป้องกันนะคะ ก็จะมีการป้องกันวัคซีน BCG เมื่อแรกเกิดนะคะ ควรหลีกเลี่ยงการสัมผัสเชื้อจากบุคคลที่เจ็บป่วย โดยหายใจเอาอากาศที่มีเชื้อวัณโรคเข้าไปค่ะ ข้อในส่วนของโรคโปลิโอนะคะ โปลิโอนี่คือเป็นโรคที่เกิดจากการติดเชื้อไวรัส ผู้ป่วยส่วนใหญ่มักไม่มีอาการแสดงของโรคนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่กลุ่มผู้ป่วยที่มีอาการนั้นส่วนใหญ่จะมีอาการเพียงเล็กน้อย อย่างไม่จำเพาะ เพราะอย่างไม่จำเพาะและจะหายได้เองเป็นปกติภายในเวลาไม่กี่วัน ค่ะในส่วนของสาเหตุนะคะ สุขภิบาลไม่ดีหรือว่าสกปรกอะค่ะ แล้วก็ในส่วนของระยะการติดต่อนะคะ เชื้อไวรัสโปลิโอนะคะ เป็นแหล่งรังโรคอยู่ในลำไส้ของคนนะคะ เชื้อจะเป็นตัวเพิ่มจำนวนได้ในลำไส้ของคนที่ไม่มีภูมิต้านทานนะคะ ก็จะอยู่ในลำไส้ประมาณ 4 เดือนค่ะ แล้วก็อาจจะเป็นการติดต่อทางอุจจาระของผู้ป่วย ที่มีเชื้อไวรัสเข้าสู่อีกคนหนึ่งโดยผ่านทางปาก ส่วนใหญ่ก็จะแบบติดเชื้อโดยผ่านทางปากนะคะ แล้วก็ในระยะฟักตัว ตั้งแต่ได้รับเชื้อจนกระทั่งเกิดอาการเวลาประมาณ 7-14 วันนะคะ อาจจะนานถึง 35 วัน ก็อาการก็จะแบบอาการคล้ายหวัดอะค่ะ มีอาการอ่อนเพลียปวดเมื่อย มีไข้ต่ำๆ เบื่ออาหารท้องผูก แล้วก็อาจจะมีเนื้อเยื่อหุ้มสมองอักเสบได้ด้วยนะคะ ก็จะมีอาการปวดศีรษะ ปวดตามกล้ามเนื้อ แล้วก็อาจจะมีกล้ามเนื้ออ่อนแรงได้ด้วยนะคะ แล้วก็บางรายอาจจะแบบหายใจลำบาก ท้องผูก ปัสสาวะไม่ออก กลืนลำบาก หรือว่าอาจจะเป็นเกี่ยวกับการพูดไม่ชัด ค่ะ ในส่วนของการรักษานะคะ ก็ในปัจจุบันยังไม่มีวิธีการรักษานะคะ ก็จะเป็นการดูแลแบบประคับประคอง มีไข้ก็ให้ยาลดไข้ ยาแก้ปวดเพื่อลดอาการปวดของกล้ามเนื้อ แล้วก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับพวกยานอนหลับเพื่อให้ผู้ป่วยได้พักผ่อนอย่างเพียงพอค่ะ แล้วก็ดูแลให้ได้รับสารน้ำและยากระตุ้นหลอดเลือดนะคะ หากระบบไหลเวียนเลือดของผู้ป่วยล้มเหลว ก็ในส่วนของคอตีบนะคะ คอตีบเป็นการติดเชื้อฉับพลันของระบบทางเดินหายใจนะคะ จากการติดเชื้อแบคทีเรีย ทั้งนี้โรคคอตีบนะคะ เป็นโรคที่พบได้ประปรายตลอดทั้งปีค่ะ ค่ะ ในส่วนของสาเหตุของการติดเชื้อแบคทีเรียนะคะ ก็จะแบบซึ่งเชื้อก็จะปล่อยพวกสารออกมาทำลายเนื้อเยื่อโดยเฉพาะเยื่อบุคอหอย กล้ามเนื้อหัวใจ แล้วก็เส้นประสาท ค่ะในส่วนของการติดต่อนะคะ เชื้อคอตีบนะคะ ก็จะพบในคนเท่านั้น โดยมักอยู่ในน้ำมูก น้ำลาย หรือว่าเสมหะของผู้ป่วย ผู้ป่วยที่เป็นพาหะค่ะ ที่เป็นพาหะของโรค และไม่ยังแต่ว่ายังไม่แสดงอาการ แต่ยังคงแพร่เชื้อได้ นอกจากนั้นยังพบเชื้อได้ในดิน และในบางแหล่งของน้ำธรรมชาติ ส่วนใหญ่นะคะส่วนใหญ่มักติดต่อโดยการสูดเอาละอองเสมหะที่ผู้ป่วยไอหรือว่าจามค่ะ แล้วก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับช้อนกินแก้วน้ำหรือว่าเช็ดตัว อาการก็จะมีไข้ มักจะไม่เกิน 30 ประมาณ 3 มักจะไม่เกินประมาณ 39 องศาค่ะ แล้วก็จะเจ็บคอมาก คือลำบากคลื่นไส้อาเจียน เบื่ออาหารแล้วก็อ่อนเพลีย แล้วก็จะเจ็บคอคล้ายคออักเสบ แล้วก็อาการเด่นๆของคอ อาการเด่นๆนะคะ ก็จะมีแผ่นเยื่อสีเทาหรือว่าสีเหลือง แล้วก็อาจจะแบบจะมีคอบวมคล้ายคอวัว หรือว่าเรียกว่าอาการคอวัว ภาวะแทรกซ้อนก็อาจจะเกิดการอุดกั้นทางเดินหายใจส่วนบนได้นะคะ ค่ะในส่วนของการรักษานะคะ เมื่อสงสัยว่าเป็นคอตีบนะคะ จัดให้ผู้ป่วยอยู่ในห้องแยกนะคะ เพื่อป้องกันการแพร่เชื้อ แล้วก็ดูแลรักษาโรคคอตีบ แพทย์จะให้ยาต้านพิษคอตีบนะคะ และให้ยาปฏิชีวนะ เช่นเพนิซิลลินจี ก็ดูแลให้ได้รับ 14 วันเพื่อฆ่าเชื้อนะคะ แล้วก็เฝ้าระวังอาการรุนแรงอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะเรื่องระบบทางเดินหายใจค่ะ แล้วก็ในส่วนของเมื่อออกจากโรงพยาบาลนะคะ ควรพักผ่อนแล้วก็หลีกเลี่ยงกิจกรรมที่ต้องออกแรงมากๆ และควรเฝ้าสังเกตอาการอย่างใกล้ชิด ข้อในส่วนของการป้องกันนะคะ ก็จะฉีดวัคซีนคอตีบบาดทะยักไอกรนนะคะ หรือว่า DTP วัคซีนนะคะ หรือฉีดวัคซีนรวมป้องกันคอตีบบาดทะยัก ถ้าเคยได้รับวัคซีนมาก่อนแล้ว ควรมีการฉีดกระตุ้นทุก 10 ปี ถ้าไม่เคยได้รับวัคซีนมาก่อนให้เริ่มรับการฉีดวัคซีนทันทีค่ะ ทั้งนี้ผู้ป่วยที่หายจากโรคคอตีบแล้วก็มีภูมิคุ้มกันของโรคที่เกิดขึ้นอย่างเต็มที่ จึงมีโอกาสเป็นโรคคอตีบซ้ำได้นะคะ ดังนั้นจึงต้องมีการฉีดกระตุ้นเพื่อป้องกันโรคแก่ผู้ป่วยได้นะคะ แล้วก็ต่อไปก็ต้องหลีกเลี่ยงผู้ที่แบบมีเชื้อโรคอยู่แล้วนะคะ ควรหลีกเลี่ยง แล้วก็หลีกเลี่ยงการสัมผัสกับผู้ป่วยในระยะติดต่อ ก็จะมีการสวมหน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆ ด้วยสบู่ค่ะ ถ้าหากสงสัยว่ามีอาการ ถ้าหากสงสัยว่ามีอาการของโรคคอตีบก็ควรรีบให้ไปพบหมอทันทีนะคะ เพื่อรักษาและลดการแพร่กระจายเชื้อไปสู่ผู้อื่นนะคะ ค่ะ ในส่วนของการพยาบาลเด็กที่มีการติดเชื้อนะคะ ก็ได้เสร็จไปแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ